แม่อยู่นี่ลูกกิน ให้เลยให้เลย เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ มอบโชคมอบโชค
ค้าขายของเบน มันมีกระดาษรองใช้
อ๋อไม่เป็นไรไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้แน่นะ
ค่ะ
ไม่ใช้ก็เอามาให้น้องเก็บไว้
ไม่ได้เจอกันนานมาก พี่การหายไปเลยเป็นห่วงเป็นไงบ้าง
อะไรเดี๋ยวไปเจอที่มอเลย
เยอะขนาดนั้น
มันอยู่ท้ายรถอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปให้ที่นู่น
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
พี่กิน เอาไว้ถ่ายรูปพี่กิน
กอดเลยดีกว่าไหม
ค่ะ ไม่เสร็จหมดพี่ ไม่เสร็จหมด มันยังไม่ออกมาพี่มันกำลังเคลียร์ไอ้พวกไปเสร็จคืนด้วยอ่ะ ค่ะ
ถ่าย เอาแค่พอแล้ว ไม่ติดยังนะเฮ้ยก็เลย ห้ามไปลงไปพันที่โดนเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาไปลง แรงแล้วกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทีแรง ลงได้เฉพาะ